ข้อ 5 กำหนดให้เมตริก 1 1 0 1 คูณกับเมตริก A B C D เท่ากับเมตริก 1 2 3 -1 แล้ว A บวก B บวก C บวก D เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการคูณเมตริกแล้วก็มาผสมกับสมการเมตริก มาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงในเวลาเราเจอโจทย์กันแบบนี้ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องรู้ค่า A B C D ใช่ปะ ถ้าเรากำจัดอันนี้ออกไปได้ เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าค่า A B C D คืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะกำจัดเมตริกนี้ออกไปต้องเอาอะไรเข้าไปคูณ เราก็ต้องเอา inverse ของอันนี้เข้าไปคูณข้างหน้ามันใช่ปะ เมื่อเราคูณฝั่งนี้เราก็ต้องคูณฝั่งนี้เข้าไปด้วย สิ่งที่เราจะทำ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา สิ่งที่เราจะทำเพื่อกำจัดอันนี้ออกไป เราก็จะเอา inverse มันเข้ามาคูณ ในเมื่อ ฝั่งข้างหน้ามันคูณข้างหน้า ข้างหลังก็ต้องคูณข้างหน้าด้วยเหมือนกันในเรื่องของเมตริกถูกต้องไหม เพราะว่าการคูณด้านหน้า ด้านหลังมันจะความหมายไม่เหมือนกัน พอได้แบบนี้แล้ว จำได้หรือเปล่าว่าการหา inverse หายังไง การหา inverse หายังไงน้องๆ การหา inverse การหา inverse ของเมตริกเท่ากับ 1 ส่วน det A แล้วก็คูณกับ adjoint A ใช่ปะ ต้องไหม มาดูต่อทำไง การหา adjoint A หายังไง พี่หวังว่าน้องๆก็น่าจะยังไม่ลืมกันเนาะ มาเริ่มดูกันเลย อันแรก สิ่งที่เราต้องการก็คือ 1 1 0 1 invert หาเดตก่อน คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ แล้วก็ adjoint adjoint หายังไง adjoint ก็คือปิดทีละแถวกับหลักถูกต้องไหม ปิดแถว1หลัก1ก่อน แล้วก็ปิดแถว2แถว1หลัก2แล้วก็ transpose จำได้ไหม น่าจะจำได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมด้วย ก็คือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบใช่ไหม น้องๆหา adjoint กันเป็นไหมเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะหาเป็นเนาะ ตำแหน่งแรกก่อน อันแรกเราก็จะให้มัน transpose ด้วย adjoint ก็คือการหา น้องๆรู้จักคำว่า minor กับ cofactor ไหมอ่ะ adjoint ก็คือการหาแบบ cofactor ของแต่ละตำแหน่งแล้วก็มา transpose เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูก่อนละกัน การหา cofactor เราจะหาได้เราก็ต้องหา minor ได้ก่อนถูกต้องไหม เนี่ย minor ก็คืออันนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่า minor minor ก็คือ การหา det ที่ตัดแถว i หลัก j ส่วน cofactor มันก็จะคือ -1 ยกกำลัง i บวก j แล้วก็คูณกับ minor แค่นี้มาเริ่มทำเลยเนาะ ตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง 1 1 ใช่ไหม เราก็ต้องปิดแถวที่ 1 หลัก ปิดแถว 1 หลัก 1 คืออะไร นี่คือแถว 1 อันนี้คือหลัก 1 แล้วก็หา det ข้อนี้ det คืออะไร det คือ 1 ใช่ไหม แล้วเราจะหา cofactor คือ -1 ยกกำลัง1บวก1ก็กลายเป็น -1 กำลัง2เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องหมายบวกปกติ ต่อไป ตำแหน่งแถว 1 หลัก 2 ปิดแถว 1 แล้วก็หลัก 2 เราก็จะหาได้มันคือตำแหน่ง 1 2 เมื่อเอาเลขแถวกับเลขหลักมาบวกกันได้ 3 ใช่ไหมก็ต้องติดเครื่องหมายลบ แต่ในข้อนี้เป็น0ก็ไม่มีผลอะไร ต่อไปปิดแถว2หลัก1เราก็ได้หาเดทออกมาคือ1แถว2หลัก1เอาเลขแถวกับเลขหลักมาบวกกันได้เป็น3เป็นเลขคี่ใช่ไหมลบ1ยกกำลัง3ก็ต้องกลายเป็นลบ1ต้องใส่เครื่องหมายลบด้วย ต่อไปแถว2หลัก2เดทก็กลายเป็น1แล้ว เลขแถวกับเลขหลักมาบวกกันได้เป็นเลขคู่ใช่ไหม เป็นลบ1กำลัง4ก็ไม่ต้องติดลบ ได้เป็น1ต่อไปก็ต้อง transpose มันด้วย transpose ก็คือกลับแถวเป็นหลักกับหลักเป็นแถวถูกต้องไหม เราก็หาได้แล้วว่า inverse ของอันนี้คืออะไรมันก็คือ1ลบ1 0 1นี่คือ inverse ที่เราหาออกมาได้แล้วเนาะ ขั้นตอนการหา adjoint ของพี่พี่หายังไง adjoint มันคืออันนี้เลยเนาะ adjoint ก็คือหา cofactor แล้วก็เอามา transpose ถูกต้องไหม น้องๆน่าจะหากันเป็นเนาะก็แค่หา ก่อนเราจะหา cofactor ได้เราก็ต้องหา minor เป็นการหา minor ก็คือการหา det ที่ตัดแถว i หลัก j แล้ว cofactor ก็แค่เอาลบ1ยกกำลังแถว i บวกหลัก j ไปคูณหน้า minor ก็จะได้ cofactor ของแต่ละตำแหน่ง เราก็จะได้เมทริกออกมา พอเราได้เมทริกออกมาแล้วเราก็ต้องเอามา transpose ต่อเพื่อให้มันกลายเป็น adjoint A แค่นี้แหละจบ ใครไม่เข้าใจก็ลองไปทวนเนื้อหาดูเนาะ เราหาได้แล้วว่า inverse ของเจ้าเนี่ย inverse ก้อนสีแดงเนี้ยมันเท่ากับอันนี้ ส่วนอันนี้ ตัวมันเจอกับ inverse ของตัวมันมันจะกลายเป็น เมทริกเอกลักษณ์ แล้วเมทริกเอกลักษณ์ คูณกับตัวไหนมันก็ได้ตัวเดิมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า A B C D เท่ากับ inverse ของอันนี้คูณกับอันนี้ เราหาได้แล้วว่า inverse อันนี้เท่ากับ1ลบ1 0 1เราก็ขีดเข้าไป จำได้ไหมว่าการคูณเมทริกคูณยังไง วิธีการคูณเมตริกก็คูณง่ายถูกต้องไหม เอาแถวหนึ่ง หลักหนึ่ง แล้วทำไงต่อ ก็ มาบวกกันใช่ปะ อ่ะ เริ่มดูจากแถวหนึ่งหลักหนึ่ง พี่คิดว่าน้องๆน่าจะคูณกันเป็นนะแต่ ครั้งแรกพี่จะทำให้ดูช้าๆพี่จะเริ่มจากแถวหนึ่งหลักหนึ่งก่อน เราจะเอาแถวเป็น ตัวหน้าจะเอาแถวส่วนอันหลังจะเอาหลัก แถวหนึ่งหลักหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งคูณสามเป็นลบสามเอามาบวกกันได้เป็นลบสอง ต่อไปก็แถวหนึ่งหลักสองลบหนึ่ง อ่ะหนึ่งคูณสองได้สองลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งก็ต้องกลายเอามาบวกกันเป็นสาม ต่อไปแถวสองหลักหนึ่งแถวสองหลักหนึ่งแถวสองศูนย์คูณหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งคูณสามเป็นสามมาบวกกันได้เป็นสาม สุดท้ายแถวสองหลักสองศูนย์คูณสองได้ศูนย์หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งเอามาบวกกันได้เป็นลบหนึ่ง ในที่สุดเราก็หาค่า a b c d ได้แล้วจากการเท่ากันของเมทริกซ์ใช่ไหมเราจึงสรุปได้ว่า a เท่ากับลบสอง b เท่ากับสาม c เท่ากับสามและ d เท่ากับลบหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการ a บวก b บวก c บวก d อ่ะเราก็เอามาบวก a บวก b บวก c บวก d เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือลบสองบวกสามบวกสามบวก ลบหนึ่ง ก็ได้เท่ากับสามเป็นคำตอบ ของข้อนี้ตอบสาม ข้อนี้ก็เป็นเมทริกซ์ง่ายๆเนาะแค่น้องๆรู้ว่า เราจะกำจัดตัวนี้เราต้องทำยังไง เมื่อเรากำจัดตัวนี้หายไปได้ถูกต้องไหมเราก็ได้ค่า a b c d ออกมาเลย การกำจัดอันนี้ให้หายไปเราแค่เอา inverse ของอันนี้เข้ามาคูณข้างหน้ามัน เช่นเดียวกันเมื่อเราคูณข้างนี้ข้างนี้ก็ต้องคูณเหมือนกันซึ่งต้องคูณข้างหน้าเหมือนกันด้วยในเรื่องของเมทริกซ์เนาะการคูณแต่ละตำแหน่งสลับที่กันเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนถูกต้องไหม อ่ะ พอเราหา inverse เอา inverse เข้ามาคูณเราก็ต้องหา inverse เป็น inverse ก็คือ adjoint A ส่วน det A จะได้เป็น inverse adjoint หายังไง adjoint คือเอา cofactor มา transpose การหา cofactor เราก็ต้องมารู้จัก minor ก่อน minor ก็คือการหา det ที่ตัดแถว i หลัก j ส่วน cofactor ก็แค่เอาลบ1ยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor เข้าไป transpose ก็แค่การกลับหลักเป็นแถวกลับแถวเป็นหลัก เราก็หา inverse ได้แล้วว่า inverse ของอันนี้คืออันนี้ ต่อไปเราก็เอามา คูณกันเพื่อหาค่า A B C D สุดท้ายเราก็ได้ออกมา การคูณเมทริกซ์ก็ตัวตั้งจะเอาแถว ส่วนตัวหลังข้างหลังจะเอาหลัก ถูกต้องไหม เราก็คูณออกมา สุดท้ายเราก็หาสิ่งที่โจทย์ต้องการได้ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรแค่หา inverse เป็น แล้วก็ดูว่าสมการเมทริกซ์อะ การเท่ากันของเมทริกซ์มันหมายถึงยังไง แค่นี้แหละสำหรับข้อนี้นะ